สวัสดีค่ะ วันนี้ชุ่มฉ่ำนะคะ ชุ่มฉ่ำตั้งแต่เมื่อคืนเลยค่ะ ฝนตกตั้งแต่4 ทุ่มจ้า4 ทุ่มแล้วก็ยังบ่เซานึกว่าแต่สิหยุดจ้าพี่น้อง ตื่นมาเฮ็ดขนมตี 2ก็ยังตกคือเก่าจ้ะ จนว่าตอนนี้นั่น6 โมงเช้าแล้วจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันหยุดเลยจ้ะ ท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่เลยจ้า สิไปขายขนมได้บ่น้อมื้อนี้ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน4 ทุ่มจ้ะ แต่ก็ดีนะคะ ใบเตยได้น้ำ ใบเตยที่หิวน้ำมาหลายเดือน ตอนนี้น้องก็อิ่มน้ำแล้ว แล้วก็มีท่อพญานาคนะคะ สูบมาจากโรงงานค่ะ โรงงานที่อยู่ติดกันค่ะ สูบแบบไม่เกรงใจกันเลย ฝนตกมากก็ดีอยู่จ้า ดีอย่างเสียอย่าง ที่ว่าเสียก็คือว่าเฮาไปขายของลำบากจ้ะเฮ็ดขนมแล้วก็เห็นฝนตกแบบนี้ก็เมื่อยจ้ะพี่น้อง ย้านออกไปขายบ่ได้จ้า อีกจังหนึ่งก็ดี ชุ่มฉ่ำจ้ะ เย็น ต้นไม้ต้นไหลก็สดชื่น น้องเตยกำลังจะตายนะคะ มันหลังจากที่แล้งมานาน รากเขาลอยขึ้นดินแล้วนะคะ แห้งๆแล้วค่ะ วันนี้ฝนตกดีหน่อย ต้นบักม่วงกะเริ่มสดชื่นแล้วจ้ะ บักม่วง ต้นกระท้อน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่4 ทุ่มยัน6 โมงเช้า ก็ยังไม่หยุดเลยจ้า ที่นี่บางเสาธงสมุทรปราการนะคะ บางเสาธงบางบ่อบางพลีค่ะละแวกใกล้เคียง ฝนตกกันทั่วหน้าเลยจ้ะ โรงงานก็สูบน้ำออกมานะคะ เพราะว่าเขากลัวโรงงานเขาน้ำท่วมจ้ะ แต่ตรงนี้มันเป็นคลองนะคะ คลองสมัยโบราณ คลองไม่ใหญ่หรอกค่ะ ใบเตยก็สดชื่นจ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้า มาให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศฝนตกนำกันจ้าส่ำนี้เด้อจ้า บ๊ายบาย